เอ๊ะ เมื่อกี้ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับ เพราะว่าไฟมันดับอ่ะ ไฟ เมื่อกี้ไฟมันดับอ่ะ เราเตอร์รีหมดเลยอ่ะ เดี๋ยว มา ทุกคน ทุกคนครับ ตอนนี้เสียงปกติหรือเปล่าครับ ปกติไหม เสียง ตืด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  มา เช็คเสียงก่อน เสียงปกติ เสียงเกมปกตินะครับ มาต่อกันดีกว่านะครับ เมื่อกี้นี่ไฟดับนะเหมียว เราเตอร์รีหมดเลย <laughs> โคตรงานเข้าเลยครับ หนีดีกว่า เฮ้ย เฮ้ย อันฟิส นี่เนี่ย คือสิ่งฉันกลัวมากที่สุดเลยนะ นี่เนี่ย เป็นเหตุผลว่า ทำไมฉันไม่เคยบอกเธอ ไม่ ไม่ อย่างนะ ฉันจะไม่ตาย ไอ้วัน ฉันจะไม่ตาย ฉันจะไม่ตาย อะ เฮ้ ต้องขออภัยทุกคนอีกทีเลยนะครับ เพราะว่าเน็ต เพราะว่าไฟมันดับนะ เดี๋ยวเราขออนุญาตเช็คนะครับ เช็คว่าเรากำลังไลฟ์อยู่หรือเปล่าด้วย เพราะว่าเราต้องการดูนะครับว่ามัน ยังไลฟ์อยู่หรือเปล่านะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ไลฟ์อยู่เนาะ ตอนนี้ก็ไลฟ์อยู่นะครับ แล้วก็ ไลฟ์เก่านะครับ 1 ชั่วโมงกว่าเนาะ โอเค ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้เป็นไลฟ์ที่2ของเรานะครับ ก็ให้มันผ่านจุดนี้ไปเนาะ เดินต่อไปนะครับ ยินดีต้อนรับ มันคือเครื่องทำน้ำเย็น ต้องการหนึ่งสักแก้วไหม คุณหยิบขึ้นมาหนึ่งถ้วย โอ้ น้ำระเหยเพราะว่ามันร้อนเกินไป ถ้วยน่ะก็ระเหยไปด้วย เซฟก่อนนะครับ มาดูกันว่าเรายังปกติหรือเปล่าเมื่อกี้นี้เน็ตมันหลุด ไม่ใช่เน็ตหลุดดิคือมันไฟมันดับนะเหมียว ทั้งคู่เลยล่ะ <laughs> พอไฟดับปุ๊บเราเตอร์ตัด <laughs> พายุเข้าบ้านเรานะเหมียว ไปดีไหม
ไง
ขอโทษนะ อันไดบอกเราว่ามีมนุษย์อยู่บริเวณนี้น่ะ เหมือนพวกเราน่ะเป็นทหารยามที่ต้องขวางไปก่อนนะ เออ ถึงลิฟต์จะไม่ทำงานนะเราก็ทำให้ดีสุดนะอันไดเราสังหารเขาไปแล้วอ่ะไม่อยากทำเลยอ่ะสวัสดีครับผมสวัสดีครับ คุณ RPA <laughs> เมื่อกี้นี้เน็ตหลุดนะขออภัยทีนะครับไปกันต่อดีกว่า แลบเป็นเธอเองงั้นเหรอ อ๋อมีคนกำลังดูเราอยู่นะครับตอนนี้ มันมืดเกินกว่าที่ใคร มันมืดเกินกว่าที่จะมองเห็นใกล้ผนังอะนะ มีของกินไหมมีของกินไหมมีของกินไหมเหมียว มันมืดเกินกว่าที่จะมองเห็น อีกแล้วนะครับ หืม โอ้ my god โอ้พระเจ้า ฉันไม่คิดเลยนะว่า คุณน่ะ จะมาเลยขนาดนี้นะ แต่ว่าฉันน่ะ ยังไม่ได้อาบน้ำเลยนะ แต่งตัวก็แทบไม่ทันเลยนะเสื้อผ้าน่ะก็เลอะเทอะ แล้ว <laughs> แล้วอะไรครับ หืม ฮิฮิฮิ ฉันคือด็อกเตอร์อัลฟิสฉันน่ะคือนักวิทยาศาสตร์แห่งราชสำนักอะนะ อะบะบะบะแต่ ฉันน่ะ ไม่ใช่คนที่ประเภทที่ว่าแย่หรอกนะ จริงๆแล้วตั้งแต่ที่เชิญน่ะก้าวเข้ามา ออกจากฝ่าย <laughs> เอาใหม่นะครับ พูดเสียงเพลงมันแบบมันกล้องมันในหูนะมันดังมากๆเลยนะแล้ว มันกวนสมาธิในการอ่านนะเหมียว จริงแล้วน่ะตั้งแต่ที่เธอน่ะ กล้าวมาจากซากปรักพังน่ะฉันก็ได้ติดตามเธอนะอืม ฉันได้สังเกตการทางของเธอน่ะ ผ่านทางคอนโซลของฉัน การต่อสู้ของคุณน่ะ มิตรภาพของคุณ ทุกอย่างเลย เดิมทีน่ะ ฉันน่ะควรหยุดคุณนะ แต่ว่าการใครสักคนน่ะบนหน้าจอน่ะทำให้คุณน่ะสามารถเอามาช่วยพวกเขาได้นะ จริงๆนะ ตืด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  อะอย่างนี้น่ะฉันก็อยากจะช่วยเธอเหมือนกันนะ อ่า ด้วยความรู้ของฉัน
แฮนพิงเคววิงแฮนพิงเคววิงแฮนพิงเคววิง
ฉันสามารถแนะนำคุณผ่านทางอะไรสักอย่างนะครับ อ๋อให้ผ่านทางแบบให้เราแบบผ่านทางไปยัง ค่ายทหารเหรอ
ลายก่อนหน้านี้หลุดรองงับพี่ไซมอน
ไฟดับครับเหมียว อืมอืมอืม ฉันน่ะรู้ทางประสาทนะไม่มีปัญหาเลย จริงๆแล้วน่ะไม่มีปัญหานะ แค่เล็กน้อยนะ เมื่อนานมาแล้วน่ะผมได้สร้างหุ่นยนต์ตัวหนึ่งที่มีชื่อว่า เมตาตัน เดิมทีน่ะผมสร้างมันขึ้นมาให้เป็นหุ่นยนต์ เพื่อความบันเทิงอ่ะ อืม แล้วเธอรู้ไหมล่ะว่ามันเหมือนกับดาราที่หุ่นยนต์หรือ อะไรประมาณนั้นนะ แต่ก็ตามนะล่าสุดน่ะฉันได้ตัดสินใจ แต่ให้เขาอ่ะมีแบบมากขึ้น คุณรู้ไหมว่ามันเพียงการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยน่ะ ในทางปฏิบัติ เออแบบว่า แต่ว่ามันเป็น อ่ามันต่อต้านการต่อสู้ ต่อต้านมนุษย์ แน่นอนนะว่าฉันน่ะเห็นคุณเข้ามาฉันน่ะ ก็คิดทันทีเลยนะ ฉันน่ะ ก็ต้องลบฟิวเจอร์เหล่านี้น่ะ น่าเสียดายนะที่ฉันอาจจะทำผิดพลาดเล็กน้อย อ่าฮะ อืม ตอนนี้น่ะ เขาคือเครื่องจักรสังหาร <laughs> เขาบอกว่าเขาสร้างเครื่องจักรสังหารมานะครับ ด้วยความผิดพลาดนะครับในการปรับเปลี่ยน อ่า เอ่ม แต่ว่านะหวังว่าเราคงจะ ไม่เจอเขานะ แค่เนี้ย เอ๊ะ เอ๊ะ แล้วนายได้ยินไหมเสียงเมื่อกี้นี้ อืมแน่นอน ของจริงนะครับ โอ้ไม่นะ คุณเมตาตัน โอ้ใช่ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อะไรอะเหล่าคนสวยเหรอ เฮ้ สู่กิจกรรมตอบคำถามตามวันนี้ เอ๊ะ อะไรอ่ะ โอ้ไอ้หนูฉันบอกได้เลยนะว่ามันเป็นการแสดงที่ยอดเยี่ยมแน่นอน ทุกคนเอาละ ช่วยปรบมือให้กับ ผู้เข้าแข่งขันสุดเจ๋งของเราหน่อยเซ่ เย้ ตบมือนะตบมือ <laughs> อืมเธอน่ะ ไม่เคยเล่นมาก่อนหรือเปล่าล่ะ ไม่มีปัญหานะมันง่ายมากเลย กฎมีเพียงแค่ข้อเดียวเท่านั้น ตอบถูกแล้วจ๊ะ หรือคุณตาย เอ๊ะเอ๊ะมามุกไหนวะเนี่ย เอาละพวกเรามาเริ่มจากง่ายไปก่อน คำถามก็คือ ตอบถูกจะได้อะไรเป็นรางวัล เงินรถใหม่ความเมตตา อ้าวโห อืม กษัตริย์มีนามว่าอะไร บัฟเฟิล คลุมเครือมิตรภาพ อ่า อืม อ่า หุ่นยนต์ทำจากอะไร ความหวังนะเศษหอยทากน้ำตาลเครื่องเทศ โอ้โหตอบผิดแล้ว จะรู้ไหมเนี่ย รถไฟสองขบวนคือสองขบวน แล้วก็โซนบีออกทางจากสถานี8แล้วก็ออกทางจากสถานีพร้อมกันโอ้ไม่รู้อะมั่วเลยนะเฮ้ถูกไหมเหรอ <laughs> ถูกไหมเหรอ อืม คำถามก็คือ โช บอกว่าที่นี่นะมีแมงกี่ตัวนะครับ จะรู้ไหมอ่ะ อ่า นี่เนี่ยคือตัวอะไร กบเกิดนะครับแม่พิมพ์ อ่า คำถามต่อไป วิดีโอเกมก้าวอัปเดตนะอาหารโปรดของ อ่า มูมูน่ะคืออะไร อันฟิตอันฟิตอันฟิต คุณน่ะ ไม่ใช่ผู้แข่งขันหรือเปล่าล่ะ อย่าทำนะ โอ้ my god คุณน่ะรู้คำตอบแน่นอน คำถามต่อไปคือ อันฟี่น่ะแอบชอบใครอยู่ มนุษย์ หา จริงจังงั้นเหรอ โอ้โห คุณเนี่ยโคตรหลงตัวเองเลย ฉันน่ะรักมันนะ และแม้ว่าคุณน่ะ จะผิดอย่างสิ้นเชิงคุณน่ะ ก็สมควรนะจะรับเครดิตบ้าง ฉันเห็น และเฝ้ามองดูคุณ บนหน้าจอพิวเคาน์เตอร์ของฉันน่ะนะ เอาละฉันยิ้มเมื่อคุณสำเร็จนะ โอ้ my god เอาละ แล้วก็กรี๊ดเมื่อคุณล้มเหลวอ่ะ และตลอดไปตลอดไปฮ่าฮ่า ไม่ผิดนะ ที่คุณน่ะจะต้องไปทางนั้นน่ะ ไปทางไหนอะ ทางนั้นเหรอ ในแบบของตัวเองอะนะนี่น่ะ มันไม่ใช่ความรักกันเหรอ ว้าวว้าวว้าว โดยมีด็อกเตอร์อันฟิต คอยช่วยคุณอยู่นะ การแสดงน่ะไม่มีความตึงเครียดแบบดราม่า เราน่ะไม่สามารถ ไปต่อนี้ได้นะ แต่ว่า แต่ นี่น่ะเป็นเพียงแค่ การนำร่องแค่นั้น ตอนต่อไปน่ะ ไม่มีดราม่าอีกแล้วจะมีแต่ความโรแมนติกมากขึ้น และก็ นองเลือด เจอกันใหม่คราวหน้านะที่รัก อ่า เป็นไรไหม มาเลยขออาหารคือเดี๋ยวนี้นะครับ อาหารเดี๋ยวนี้เลย เดี๋ยวนะ ฉันน่ะต้องการเบอร์มือถือของเธอนะ และแล้วบางทีหากคุณต้องการความช่วยเหลือแล้วก็ ฉันสามารถ ฮะคุณได้ทำหมายถึงว่ามือถือจากใครกันเหรอ คุณได้มือถือจากใครกันเหรอ มันมีการส่งข้อความมาด้วยซ้ำนะ อ่ะเดี๋ยวนะสักครู่นะ นี่นะฉันน่ะอัปเกรดไปให้คุณเลยนะ อืม สามารถส่งข้อความสิ่งของต่างๆได้ หากมีพวงกุญแจ เอ๊ะ ตอนนี้น่ะเราเป็นเพื่อนกันอย่างเป็นทางการแล้วนะ ฮิฮิ ฉันน่ะ กำลังจะไปห้องน้ำแล้วนะ มีอะไรไหมอ่ะมีดีวีดีนะเต็มหมดเลยนะผม แล้วก็เป็น สารคดีเกี่ยวกับมนุษย์เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ของเหลวสีชมพู หยดตัดขึ้นแบบนี้นะ มนุษย์ ในตู้นี้น่ะดูเหมือนว่า มันจะมีผ้าคลุมแหลบที่โคตรสกปรก ไม่มีอะไรนะในนี้ ไม่มีอาหาร ฐานะอัปเดตแล้วนะเพิ่งดูนะว่าฉันน่ะไม่ดู อันไดน่ะอันสักอย่างนะ โอเคนะผมเช็คก่อน ผมว่า ผมน่าจะ พักก่อนนะเพราะว่าเริ่มเหนื่อยแล้วน้ำเหนียว คือ อ่ะโอเคครับผมต้องขอขอบคุณนะทุกคนนะที่เข้ามารับชมรับฟังไซมอนด้วยนะครับผม แล้วเจอกันไลน์หน้านะครับบ๊ายบาย